ประโยชน์ไพลมีดังนี้ 1. บรรเทาอาการปวดเมื่อยใช้เหง้าไพลสดตำพอก หรือนำมาทำเป็นน้ำมันไพลนวดช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อข้อเคล็ดขัดยอก 2. แก้ฟกช้ำบวมจากการกระแทกเหง้าไพลสดตำละเอียดผสมเหล้าหรืออบร้อนก่อนพอกช่วยลดการอักเสบและบวมช้ำ 3. แก้ปวดประจำเดือนใช้เหง้าแห้งต้มดื่มหรือนำมาผสมในยาสมุนไพรช่วยบรรเทาอาการปวดมวนท้องช่วงมีประจำเดือน 4. ขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อใช้เหง้าแห้งต้มดื่มช่วยให้ลำไส้ทำงานดีขึ้นและลดอาการแน่นท้อง 5. บำรุงผิวสารสกัดจากไพลช่วยให้ผิวเรียบเนียน ลดการอักเสบของสิวและใช้ในครีมนวดเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ 6. แก้หวัดคัดจมูกไพลมีน้ำมันหอมระเหยช่วยให้หายใจโล่ง คล้ายกับขิงหรือข่าข้อควรระวังหญิงตั้งครรภ์ไม่ควรใช้ไพลเพราะอาจกระตุ้นการบีบตัวของมดลูกหากใช้ภายนอก ควรทดสอบการแพ้ก่อนเพราะอาจทำให้เกิดผื่นคันในบางคนการรับประทานในปริมาณมากเกินไปอาจทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหาร